ทำไมภาพเหมือนเห็นอยู่ในสื่อเยอะเลยเนี่ย เอ้ยอุ๊งอิ๊งหรือเปล่านอนเข้าโรงพยาบาลน่ะ
ฮัลโหลว่าไงเพื่อน ว่าไงนะ ญาติเข้าโรงพยาบาล สองหมื่นเลยเหรอ สองหมื่นเลยเหรอ เป็นอะไรแอดมิด จริงเหรอ อืม เดี๋ยวลองส่งส่งภาพมาดูหน่อยนะ เดี๋ยวมีอะไรจะได้ช่วยเหลือ โอเคไม่เป็นไรเพื่อนดูแลญาติไปก่อน ไปหาไหนว่าตั้งสองหมื่นตังค์ยิ่งไม่มี
นะ เก่งมีอะไรน้องดูเครียด
ก็เพื่อนนะสิพี่
ๆนะ
โทรมาหาขอยืมตังค์สองหมื่น
เอา
บอกว่า
ยืมไปทำไม
ญาติเข้าโรงพยาบาล เนี่ยส่งรูปมาให้ผมดู
อืม
ก็
อ้าวนอนแอดมิดอยู่เนี่ย
ใช่ครับสงสารนี่พี่ก็เลยว่า ผมก็ไม่มี
เออ
พี่ยศมีให้ผมก่อนสักสองหมื่นไหมพี่
อ๋อไม่มีปัญหาหรอกแต่เราต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนนะภาพนี้อ่ะบางทีน่ะมันเป็นภาพที่เอาขึ้นมาเนี่ยเอามาจากไหนก็ได้ไหนเอาลองเข้ามาเช็คดูหน่อยสิ
แต่เขาบอกเป็นญาติเขานะพี่
ก็ใช่อยู่ลองเช็คดูก่อนว่าภาพนี้มันมันยังตรวจสอบได้นะว่าเป็นจริงไม่จริงอ่ะ
เขาจะกล้าทำขนาดนั้นนะครับ
มันเราต้องเช็คก่อนเพราะว่าเราจะให้ใคร ยืมตังค์เราต้องให้ชัวร์ก่อนแล้วส่ง
แล้วผมจะรู้ได้ยังไงพี่
เดี๋ยวส่งมาให้พี่เลยส่งส่งมาให้พี่เลยส่งทางไลน์มาให้พี่เลยแล้วพี่จะจัดการเช็คให้
แต่เขาก็บอกเป็นญาติเขานะพี่
เอาหน้าหน้าลองดูไม่เสียหายอะไรลองทำดูลองดูว่าจะได้รู้ว่าจากที่ไหน
ลองดูครับ เดี๋ยวผมส่งให้ทางไลน์นะ
ครับ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วภาพนี้เหรอ
ใช่ครับพี่
โอ้นี่นอนแอดมินจริงด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะรอสักครู่นะเดี๋ยวพี่จะเช็คให้เนาะ ว่าภาพนี้มัน ยังไงเราคอยดูแป๊บนึงนะ
ผมก็ไม่อยากจะไปเซาซีอะไรเขามากหรอกเพราะว่าเห็นว่าเขาญาติเขาไม่สบาย
ฮะ ทำไมภาพเหมือนเห็นอยู่ในสื่อเยอะเลยเนี่ย เอ้ยอุ๊งอิ๊งหรือเปล่านอนเข้าโรงพยาบาลน่ะ
เอ้า ไหนผมดูหน่อยครับ เฮ้ย ทำไมมันมีในภาพข่าวเยอะเลย นายกอุ้งอิงนี่พี่
โอ้ยเกือบไปละเกือบไปไปละ เกือบโดนแล้วจ้ะ
สงสัยผมจะโดนหลอกแล้วงานนี้
โอ้ไม่น่าเลยนะคนเรา ไว้ใจกันไม่ได้จริงๆดีนะที่เรายังมีสื่อมีอะไรพวกนี้ไว้จะตรวจสอบได้ด้วย
ถือว่าเป็นเทคนิคที่ดีนะพี่
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมครับครับครับ
อย่าลืมนะครับหากได้ภาพมาอย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งแชร์อย่าเพิ่งโพสต์สามารถนำภาพเหล่านี้มาตรวจสอบกับแพลตฟอร์มช่องทางต่างๆได้เพื่อให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อครับ